วันนี้พวกเราเหล่าล่องชีพนะครับ จะไปตะลุย แนวเกาะแรดกันครับผม มี
อาจารย์เจ
อาจารย์เจ
นายเตะปา
น้องนายเตะปลาครับผม แล้วก็โปบาเร่ครับช่องบาเร่
บาเล่
ลงเรือไปเกาะแรดกัน ไอ้บางยิบไปส่งครับผม ถึงเกาะแรดแล้วโว้ย
อย่า
บาเล่มาหมดแล้วแต่ว่า
หมดแน่
อันนั้นเอา
เดี๋ยว
มา20 นาที
เราใช้แผนสองอะพี่วาลี่
เรา ไปขโมยเรือครับ ขโมยเรือเขาบอกครับ ไปครับขโมยเรือเขาบอก ขโมยเรือขโมยเรือ ไปไปไป ไปไหมไปไหม ตรงไหนตรงไหน นี่เราขโมยเรืออยู่นี่นะครับไปกับ น้องนายเตะปลาครับผม ขโมยเรือของน้องบาสไปเตะปลากันครับวันนี้ ฟ้าบ นี่ถ้าไม้พายลอยน้ำไปนี่เราซวยเลย ไปล่องชีพกันครับเราสองคน กับน้องนายเตะปลาครับ
เหยื่อใหญ่กับเหยื่อเล็กครับ
ใหญ่ๆกับเหยื่อเล็กครับ
โอ้โหลูก โอ้โหมองตัวโคตรใหญ่เลยพี่โก้
จริงไหมจริงไหมตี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 ไปดิตีไปดิพี่หันเรือให้ หันเรือให้
มันจะเอาตัวใหญ่
แถวนั้นเลยเหรอ
นี่มันโดดอยู่นี่แต่ไปฝั่งนู้น
อ๋อน้องนายเจอตัวแล้วโดดปลาโดดปลาโดด มันก็ว่ายวนเวียนอยู่แถวนี้นะ ปลาน้ำกำลังลงด้วย นี่ลองเสาด้วย ต้อง เรือ อุ้ย
บอกแล้ว
อุ้ย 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 อุ้ย
ผมกำลังจะพูดเลยโดนแน่เลย
ลองเสานี่ดิปะนั่นเสาตัวเล็กอยู่ไม่สู้เท่าไหร่ ตัวเล็กอยู่ โอ้โห โอ้ใต้เรือ ตัวเล็กตัวเล็ก ได้อยู่น่าจะแก้มบาง น่าจะแก้มบาง ขึ้นมาแล้วโอ้แข็งอยู่นะ เออ โอ้ เออ ใจเย็นๆด้วย
เรียกก้มนานเกิน เมา
โอ้แข็งแข็งแข็ง แข็งอยู่ตัวนี้
ไปได้อยู่ไหม
เออ
โอ้โห
แข็งแข็งแข็ง โอ้ แข็งเว้ย เออแข็งจริงแข็งจริง
โฉมใหญ่โฉมใหญ่ โฉมใหญ่โฉมใหญ่
ไม่ขึ้นวะ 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 ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา หมดแรงแล้วขึ้นมาลูก อู้หนักหนัก อู้โหเชี่ยเลย หมดแรงแล้วขึ้นมาลูก เออ โอ้กล้องก็จะแบตหมดแล้ว มาแล้ว โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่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 
โอ้ยโอ
ใหญ่ใหญ่ให้ญ่ เห็นแล้วใหญ่ใหญ่ อุ้ยหมงขาว
ไอ้นี่เลย
ไอ้ดีเละไอ้ดีเละไอ้ดีเละเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะให้มันลอยกันให้มันแรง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 ก่อนให้มันแรงก่อนนะ
ยกได้เลยไหมพี่
ให้มันแรงก่อน
หน้าลอกหน้าลอก หน้าลอกหน้าลอก
น่ารอบ โอเค โอเคครับน้องนาย
อ้าย
เอ้ยขอบคุณครับโอ้โห
เนี่ยสองฝ่ามือ
เออ
ฝ่ามือนึง
ตัวนี้แน่เลยที่โดด
ไม่เดือดอยู่นะ
โอ้ยโดนโดนโอ้ยโดนโดนแล้วไง โอ้ยโอ้ย
ปะการังเหี้ย
ปากกาลัง
วิถีล่องชีพ